ลองจินตนาการว่า คุณถือกุญแจที่จะไขไปสู่เสรีภาพอย่างแท้จริง ชีวิตที่ไม่มีใครควบคุมความคิดของคุณได้ ชีวิตที่คุณไม่กลัวการถูกปฏิเสธ และชีวิตที่ความสงบภายในใจของคุณไม่มีอะไรทำให้สั่นคลอนได้ แต่ในโลกภายนอก ผู้คนพยายามโน้มน้าวการตัดสินใจของคุณอยู่เสมอ พวกเขาทำให้คุณวอกแวก และพาคุณหลงทางจากเส้นทางที่แท้จริงของตัวเอง แล้วคุณจะรับมือกับแรงกดดันเหล่านี้อย่างไร นี่คือปัญญาที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ให้ เป็นหนทางที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากเสียงรบกวนภายนอก และปลดล็อกพลังในตัวคุณอย่างแท้จริง ด้วยการโฟกัสแค่ที่ตัวเองเท่านั้น วันนี้เราจะเปิดเผย บทเรียนจากพระพุทธศาสนา 10 ข้อ ที่จะสอนให้คุณไม่ต้องยึดติดกับความคิดของคนอื่น และกลับมาควบคุมชีวิตของตัวเองอีกครั้ง ข้อ 1 หยุดพึ่งพาคนอื่นเพื่อให้ตัวเองมีความสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความสงบอยู่ที่ใจอย่ามองหาข้างนอก แปลว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นพูดหรือทำ แต่มาจากข้างในใจเราเอง ถ้าเรายังต้องพึ่งการยอมรับ หรือคำชมจากคนอื่นเพื่อให้มีความสุข เท่ากับว่าเราให้พวกเขามาควบคุมอารมณ์ของเรา ซึ่งมักจะนำมาซึ่งความผิดหวัง เพราะไม่มีใครทำให้เรามีความสุขได้ตลอดเวลา พระพุทธศาสนาสอนให้เรามองเข้าไปข้างใน ให้เรารู้จักตัวเองและยอมรับตัวเอง ให้เราหาความสุขจากปัจจุบันที่มี และรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เมื่อเราฝึกพึ่งพาตัวเองมากขึ้น เราจะสร้างฐานของความสงบในใจ ที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ ข้อ 2 อย่ากลัวการอยู่คนเดียว ความเงียบสงบคือที่ที่เราพบพลังที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จงเจริญสมาธิดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์สงบนิ่ง และทำหน้าที่ของตนอย่างชำนาญ นี่แสดงว่าการอยู่ลำพังไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้รู้จักตัวเองมากที่สุด เมื่อเราได้อยู่กับตัวเอง เราจะมีเวลาทบทวนความคิด เติบโตทั้งทางอารมณ์และจิตใจ เราไม่ต้องพึ่งการอยู่กับคนอื่นเพื่อให้รู้สึกดี แต่เราเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง เมื่อเรายอมรับความโดดเดี่ยวอย่างสงบ เราจะพบพลังและปัญญาภายในที่นำทางชีวิตได้อย่างมั่นคง ข้อ 3 หยุดแสวงหาคำชมจากทุกคน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ตัวท่านเองสมควรได้รับความรักเท่ากับใครทั้งจักรวาล ความหมายคือ การยอมรับที่เราต้องการจริงๆ คือตัวเราเองไม่ใช่จากคนอื่น ถ้าเรามัวแต่ขอคำชมจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคำพูดดีๆ หรือการยอมรับ เราจะเริ่มหลงลืมคุณค่าของตัวเอง และปล่อยให้ความรู้สึกของเราถูกกำหนดโดยคนอื่น พระพุทธศาสนาสอนว่า ความมั่นใจที่แท้จริงต้องมาจากการยอมรับตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องให้ใครมายืนยันว่าคุณดีพอ ให้ฝึกมอบความเมตตาและกำลังใจให้ตัวเองแทน ยิ่งคุณรักและเข้าใจตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะไม่ต้องพึ่งการยอมรับจากคนอื่นอีก และนั่นจะช่วยลดความเครียดและความผิดหวังในชีวิตลงได้มาก ข้อ 4 อย่าปล่อยให้การถูกปฏิเสธมาทำร้ายใจคุณ การถูกปฏิเสธเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิต แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราด้อยค่า แม้จะรู้สึกเสียใจในตอนแรก แต่พระพุทธศาสนาสอนให้เรามองมันในมุมใหม่ ให้มองว่าการถูกปฏิเสธ คือโอกาสที่จะเติบโตและเปลี่ยนเส้นทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุดท้ายแล้วมีเพียงสามสิ่งที่สำคัญที่สุด คือคุณรักมากแค่ไหน คุณใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยนเพียงใด และคุณปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณได้อย่างสง่างามเพียงใด สิ่งนี้เตือนให้เรารู้ว่า การปล่อยวางด้วยความสงบคือกุญแจสู่ความสุข เมื่อคุณไม่ยึดติดกับการถูกปฏิเสธ คุณจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้ชีวิต ข้อ 5 หยุดกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ ความกังวลว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความทุกข์ใจ หลายครั้งเราปล่อยให้คำพูดหรือสายตาของคนอื่น มากำหนดการกระทำและความรู้สึกของเรา แต่พระพุทธศาสนาสอนว่าคำตัดสินของผู้อื่นสะท้อนตัวเขามากกว่าตัวเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณมองตัวเองอย่างไร และคุณกระทำสิ่งใดอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าหาข้อผิดพลาดในผู้อื่น แต่อย่าลืมมองดูการกระทำของตนเองทั้งสิ่งที่ทำไปแล้ว และยังไม่ได้ทำ คำสอนนี้เตือนให้เราใส่ใจในหนทางของตนเองมากกว่าการตัดสินของคนอื่น เพราะความคิดของผู้อื่นเราควบคุมไม่ได้ และยิ่งคุณพยายามเอาใจทุกคน คุณก็ยิ่งเหนื่อยและหมดพลัง เมื่อคุณปล่อยวางจากความกลัวนั้น คุณจะพบอิสรภาพและความสงบที่แท้จริง ในการเป็นตัวของตัวเอง ข้อ 6 หยุดเสียสละความสงบของตัวเองเพียงเพื่อทำให้คนอื่นพอใจ หลายคนพยายามทำให้ทุกคนรอบข้างพอใจ ทั้งในที่ทำงานกับเพื่อนหรือในครอบครัว เรายอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นมีความสุข แม้ในใจจะไม่สบายเลยก็ตาม แต่ความจริงคือ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหนเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด การพยายามมากเกินไป จะนำมาซึ่งความเหนื่อยล้าและความทุกข์ที่สะสม พระพุทธเจ้าตรัสว่าคำพูดเพียงคำเดียวที่นำมาซึ่งความสงบ มีค่ามากกว่าคำพูดพันคำที่ว่างเปล่า ความหมายคือ จิตใจที่สงบมีค่ากว่าการเอาใจคนทั้งโลก พระพุทธศาสนาสอนให้เรามีเมตตาต่อผู้อื่น แต่ไม่ใช่ถึงขั้นที่ต้องเสียสุขภาพจิตของตัวเอง เราต้องรู้จักสมดุล ช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจ แต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลจิตใจของตัวเองด้วย การปฏิเสธบ้างหรือวางขอบเขตให้ชัดเจน ไม่ใช่เรื่องผิด เมื่อตั้งใจรักษาความสงบในใจ เราจะสามารถให้สิ่งดีๆ กับคนอื่นได้มากขึ้น โดยไม่ต้องเสียความเป็นตัวเองไป ข้อ 7 จงใส่ใจในสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้น ในชีวิตนี้หลายครั้งที่เรารู้สึกหงุดหงิด เพราะพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนือความสามารถของเรา เราต้องการให้คนอื่นทำตามใจ ให้เหตุการณ์เป็นไปตามที่หวัง ให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่พระพุทธศาสนาสอนว่า การยึดติดในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เป็นที่มาของความทุกข์ ความจริงคือ เราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของคนอื่น ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกหรือความคิดของเขาได้ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง คือการกระทำความคิดและปฏิกิริยาของเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จงควบคุมจิตของตน มิเช่นนั้นจิตจะควบคุมเจ้าเสียเอง คำสอนนี้เตือนให้เราใช้พลังจิตให้ถูกทาง เมื่อเราฝึกควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเอง เราจะควบคุมชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้น แทนที่จะเสียพลังไปกับการเปลี่ยนแปลงผู้อื่น ให้หันกลับมาถามตัวเองว่า ฉันจะตอบสนองต่อสถานการณ์นี้ได้ดีขึ้นอย่างไร ฉันจะพัฒนาตัวเองอย่างไร ฉันจะหาความสงบในความวุ่นวายนี้ได้อย่างไร เมื่อเราฝึกมองเข้าไปข้างใน เราจะเข้มแข็งขึ้น เหตุการณ์ภายนอกไม่อาจทำให้ใจเราหวั่นไหวได้อีก เราจะพบกับอิสรภาพอย่างแท้จริง เมื่อเลิกพยายามควบคุมทุกอย่างรอบตัว และเมื่อเรายอมรับว่า การกระทำของผู้อื่นไม่ใช่ความรับผิดชอบของเรา เราจะได้พลังกลับคืนมา ชีวิตจะสงบขึ้น เราจะใช้เวลาน้อยลงกับการหงุดหงิด และมีสติมากขึ้นในทุกการตัดสินใจ นี่คือหนทางสู่ความอิสระ และพลังแท้จริงจากภายใน ข้อ 8 จงรู้ว่าผู้คนส่วนใหญ่กำลังสนใจแต่ชีวิตของตัวเอง เรามักจะคิดว่าคนอื่นคอยจับตามองและตัดสินเรา แต่ความจริงนั้นง่ายกว่ามาก คนส่วนใหญ่มัวแต่ยุ่งกับเรื่องของตัวเอง จนแทบไม่มีเวลามาสนใจเราเลย การรู้ความจริงข้อนี้ จะช่วยให้ใจคุณรู้สึกเบาสบาย ความกลัวว่าคนอื่นจะตัดสินเรา คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่เรากลัวจะเป็นตัวของตัวเอง เรากลัวว่าคนจะมองว่าเราแปลก เรากังวลว่าเขาจะไม่ชอบในสิ่งที่เราทำ แต่พระพุทธศาสนาสอนว่า ให้ปล่อยวางจากภาระที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ และจงใช้ชีวิตอย่างอิสระ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภารกิจของเธอคือการค้นพบโลกของตนเอง แล้วมอบหัวใจทั้งหมดให้กับมัน นั่นหมายถึง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองให้เดิน คนส่วนใหญ่สนใจแต่ปัญหาความฝันและเรื่องของตัวเอง แทนที่จะกังวลว่าใครจะคิดยังไงกับเรา ให้มุ่งมั่นค้นหาเส้นทางของตัวเองและเดินให้เต็มที่ เมื่อคุณรู้ว่า คนอื่นไม่ได้คิดถึงคุณมากอย่างที่คุณคิด มันเหมือนยกภูเขาออกจากอก คุณไม่จำเป็นต้องเสียพลังไปกับการพยายามให้คนอื่นพอใจ แต่เอาพลังนั้นมาพัฒนาตัวเองแทน ลองคิดดูว่า ในหนึ่งวันคุณคิดถึงเรื่องของตัวเองมากแค่ไหน แล้วเปรียบเทียบกับเวลาที่คุณใช้ไปกับการคิดถึงคนอื่น ความจริงก็คือ ทุกคนต่างมีเรื่องของตัวเองให้กังวล ไม่มีใครมีเวลามาสนใจเราตลอดเวลา การเข้าใจข้อนี้ จะทำให้คุณมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง กล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับชีวิตคุณเอง และเลิกกลัวการตัดสินจากคนรอบข้าง พระพุทธศาสนายังสอนเรื่องการไม่ยึดติด ไม่ใช่แค่การไม่ยึดติดในสิ่งของ แต่รวมถึงความคิดของผู้อื่นด้วย เมื่อคุณปล่อยวางจากการต้องได้รับการยอมรับจากภายนอก คุณจะเริ่มใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง แทนที่จะใช้ชีวิตตามที่คนอื่นคาดหวัง คุณจะหันกลับมาใส่ใจการเติบโตภายในของตัวเอง คุณจะมั่นใจมากขึ้น และพบความสงบที่ลึกซึ้งขึ้นในใจ เพราะคุณไม่ต้องเป็นนักโทษของความคิดคนอื่นอีกต่อไป ทุกคนล้วนกำลังต่อสู้กับเรื่องของตัวเอง เหมือนกับที่คุณกำลังเผชิญอยู่ การเข้าใจจุดนี้ จะช่วยให้คุณมีเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้น และกลัวการถูกตัดสินน้อยลง เมื่อคุณไม่เอาความคิดของคนอื่นมาเป็นภาระใจ คุณจะรู้สึกอิสระสดใส และมีพลังมากกว่าเดิม เพราะคุณไม่ได้อยู่ใต้เงาของการคาดหวังอีกต่อไป ข้อ 9 อย่าติดกับดักของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบเป็นกับดักที่แอบซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเรื่องหน้าตา เรื่องงาน ความสำเร็จหรือแม้แต่ความสุขของเราเอง การเปรียบเทียบเหล่านี้นำมาซึ่งความอิจฉาความไม่พอใจและความรู้สึกด้อยค่า พระพุทธศาสนาสอนว่า การเปรียบเทียบเป็นรูปแบบหนึ่งของความยึดติด ที่นำมาซึ่งความทุกข์ เพราะเมื่อเรามัวแต่มองว่าคนอื่นดีกว่า เราก็ลืมไปว่าตัวเองเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุขภาพคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความพอใจคือทรัพย์ที่ประเสริฐที่สุด และความซื่อสัตย์คือความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่เรามีมากกว่าคนอื่น แต่อยู่ที่เราพอใจกับสิ่งที่เรามี การเปรียบเทียบจะพาเราไปสู่ความรู้สึกขาด แทนที่จะขอบคุณสิ่งที่เรามี ในยุคนี้ สื่อสังคมออนไลน์ทำให้เรายิ่งเปรียบเทียบตัวเองง่ายขึ้น เราเห็นรูปคนไปเที่ยว มีชีวิตหรูหรา มีความสำเร็จ แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเรานั้นยังไม่ดีพอ แต่สิ่งที่เราไม่เห็น คือเบื้องหลังของภาพเหล่านั้น เราไม่เห็นความเหนื่อยความกลัวและความทุกข์ของเขา ทุกคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง อย่านำเบื้องหลังของเรามาเปรียบกับฉากหน้าของคนอื่น ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ฝึกความรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามี เมื่อเราฝึกเจริญสติและรู้สึกขอบคุณ เราจะเริ่มเห็นความงดงามของชีวิตตัวเอง และหยุดเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้น การเปรียบเทียบยังทำให้เราเข้าสู่ภาวะของการแข่งขัน ซึ่งทำให้เกิดความอิจฉาและความเกลียดชัง อารมณ์เหล่านี้จะบดบังจิตใจของเรา และทำให้เราหลงทางจากเส้นทางแห่งสติ เมื่อเรามัวแต่แข่งกับคนอื่น เราจะไม่มีวันรู้สึกพอใจ และเราจะพลาดความสุขจากการเป็นตัวของตัวเอง พระพุทธศาสนาเน้นเรื่องสัมมาอาชีวะ คือการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลและกลมกลืน ส่วนหนึ่งของสมดุลนี้ คือการยอมรับว่าชีวิตเราไม่ต้องเหมือนใครเพื่อจะมีความสุข เมื่อคุณหยุดเปรียบเทียบ แล้วใช้ชีวิตตามค่านิยมและเป้าหมายของตัวเอง คุณจะรู้สึกสงบขึ้นทันที คุณค่าของคุณ ไม่ได้อยู่ที่คุณดีกว่าใคร แต่อยู่ที่คุณเป็นคุณได้อย่างเต็มที่หรือไม่ ข้อ 10 ให้ความสำคัญกับการเติบโตภายในมากกว่าการแสวงหาคำชมจากภายนอก ในสังคมทุกวันนี้ หลายคนถูกปลูกฝังให้แสวงหาการยอมรับจากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นจากครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ยอดไลค์ในโซเชียล เรามองหาการยืนยันจากภายนอก เพื่อจะรู้สึกดีกับตัวเอง แต่พระพุทธศาสนาสอนว่า ความสงบและความสมบูรณ์ของชีวิต ต้องเริ่มต้นจากภายใน ยิ่งคุณวิ่งตามการยอมรับจากภายนอกมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งหลงทางจากตัวตนที่แท้จริง คุณค่าของตัวเอง จะถูกกำหนดโดยความเห็นของคนอื่น ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจ และความไม่มั่นคงในใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใจคือทุกสิ่ง สิ่งที่คุณคิดคุณก็จะเป็นเช่นนั้น แสดงว่า พลังทั้งหมดอยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าเราโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง ฝึกสติรู้เท่าทันอารมณ์ เราจะมีพลังและความสงบที่มั่นคง แต่ถ้าเรายึดติดกับคำชม เราจะตกเป็นทาสของความคาดหวังจากคนอื่น เส้นทางแห่งการหลุดพ้น คือการรู้จักใจของตนเอง ฝึกเจริญสติ และหันกลับมาสำรวจตัวเองด้วยความเมตตา